รับลมร้อนมาจากแอฟริกาจะมีเรียกว่า heat wave นะในส่วนของอุณหภูมิเนี่ยก็มีส่วนนะฮะทำให้เครื่องจักรเครื่องมืออะไรต่างๆที่เขาเตรียมตัวไว้ในหลายๆพื้นที่อุปกรณ์พวกนี้เองมันต้องถูกออกแบบให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศเขาจะประมาทไปหน่อยก็คงใช่ไม่ว่าจะสเปนโปรตุเกสระบบ backup ต้องแข็งแรงอย่างบ้านเราถ้าพูดถึงระบบ backup น้ำมันใช้ถ่านหินนี่ไม่ใช่ตัว backup นะครับส่วน backup ที่มีผลดีจริงๆนะฮะคือพลังงานน้ำครับโรงไฟฟ้าที่เราใช้แก๊สจากยานาดาเยตากุลนะที่ราชบุรีก็เคยถูกระเบิดท่อแก๊สนะฮะแล้วเราก็ไม่มีแก๊สใช้มาแล้วเราเรียกไฟจากประเทศลาวมาใช้ได้เลยครับอันนั้นคือกำลังสำรองของเรานี่ถือว่าเรื่องไฟฟ้ามาตรฐานระดับต้นๆของโลกเลย
มันมีคำหนึ่งที่ผมสงสัยมากเลยแล้วผมก็ไปดูแล้วมันว่าสเปนโปรตุเกสเนี่ยไฟดับไฟดับนี่ก็ว่าเหตุผลคือเขาใช้พลังงาน เขาเรียกว่าพลังงานสะอาดที่เป็นแสงอาทิตย์นิวเคลียร์ อะไรโซลาร์เซลล์แล้วก็มีพัดลมอะไรกังหันแต่ว่าผมก็สงสัยแล้วมันเกี่ยวอะไรกันได้ยังไงคุณจะใช้พลังงานสะอาดถูกต้องแต่ว่าไฟดับเพราะว่าใช้พลังงานสะอาด อาจารย์พอแนะนำนิดนึงนะหรือว่าบอกสาเหตุนิดนึงว่า มันดับไปทั้งประเทศเลยนะทั้งสองประเทศเลยนะทั้งคาบสมุทรไอบีเรียเนี่ย มันทำไมต้องเป็นเฉพาะตรงนั้นแล้วมันสภาพอากาศเกี่ยวข้องจริงเหรอฮะอาจารย์
ครับอันนี้ก็ ตอนนี้จริงๆแล้วก็เข้าฤดูร้อนนะฮะฤดูร้อนของทางยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปนโปรตุเกสแล้วก็อิตาลีด้วยแล้วก็ขึ้นไปถึงฝรั่งเศสด้วยนะครับจริงๆก็อยู่ในพื้นที่เสี่ยงทั้งนั้นนะครับว่าพื้นที่กลุ่มนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่า รับลมร้อนมาจากแอฟริกานะครับเพราะฉะนั้นการที่จะถูกลมร้อนพัดเข้ามาเนี่ย
อืม
มันเกิดได้บ่อยนะเกิดได้บ่อยเราค่อยฟังข่าวนะครับว่าช่วงนี้นะครับพฤษภามิถุนาเนี่ยฮะจะมีเรียกว่า heat wave นะคลื่นความร้อนนี่เข้าไป ในประเทศอิตาลีแล้วขึ้นไปที่สเปนโปรตุเกสไปถึงฝรั่งเศสอาจจะไปถึงอังกฤษบางส่วนด้วยนี่นะครับก็จะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นไปเลยนะฮะขนาด38องศา40องศานี่เขาก็อยู่ไม่ได้แล้วเพราะเขาไม่คุ้นเคยแบบเรานะของเรานี่ผ่าน40องศามาแล้วนะฮะตอนนี้ก็ต่ำกว่า40องศาแล้วนี่นะครับอันนั้นเรื่องอากาศก่อนนะอุณหภูมินะครับในส่วนของอุณหภูมิเนี่ยก็มีส่วนนะฮะทำให้เครื่องจักรเครื่องมืออะไรต่างๆที่เขาเตรียมตัวไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง แผงโซล่าแผงพลังงานเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวที่พัดลมหมุนนะฮะที่จะหมุนผลิตไฟฟ้าจากพลังลมนะครับและอุปกรณ์ควบคุมต่างๆเนี่ยครับในหลายๆพื้นที่นะฮะอุปกรณ์พวกนี้เองมันต้องถูกออกแบบให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศนะครับภูมิอากาศอย่างบ้านเรานี่ถือว่าโหดนะครับคืออุณหภูมินี่ลดต่ำลงนะก็ต่ำลงถึงไม่มากนะครับแต่เวลาสูงขึ้นนี่สูงขึ้นถึง43 44 องศาได้เลยนะฮะในฤดูแล้งที่ผ่านมาแต่ว่าของเราก็ร้อนสั้นหน่อยแต่ถ้าเจอนึกถึงปีที่แล้วก็ยาวเลยนะครับไอ้การอย่างนี้แล้วมีความชื้นสูงด้วย นะครับอย่างปีนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะอุณหภูมิไม่สูงเท่าไหร่แต่ความชื้นสูงทำให้เกิดฝนตกลงมานะและถึงกับให้เกิดลูกเห็บนี่แสดงว่าความชื้นที่พัดมาจากทะเลนี่สูงมากเลยนะครับการนี้แหละครับพวกอุปกรณ์เครื่องมือนะฮะคิดว่าในหลายๆพื้นที่ไม่พร้อมนะฮะไม่พร้อมที่จะรับสภาวะอากาศ ร้อนและชื้นนะครับถ้าหากว่าอยู่บ้านเราอุปกรณ์ต่างๆเรารู้เราคุ้นเคยเราก็จะเลือกใช้อุปกรณ์ที่รับกับความร้อนความชื้นได้ดีนะครับแต่คราวนี้ของเขาเวลาผลิตไปทำไปมากๆนะแล้วก็อยู่มานานสักพักหนึ่งเพราะเขาจะรณรงค์นะรณรงค์ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์นะไฟจากพลังงานลมเนี่ยมากนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่คราวนี้นะครับสิ่งสำคัญเราเรียกว่า backup energy นะเราต้องมีอย่างเพียงพอนะครับบ้านเราเองก็มีการโจมตีกันมากเลยว่าเรามี backup energy มากเกินไปนะครับคราวนี้
ใช่ใช่แม่
เราต้องมีความพร้อม ถ้าเราจะใช้พลังงานทางเลือกอย่างเช่นพลังงานที่ เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะบ้านเราที่มีนะมีจริงๆก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะก็คือมีกลางวันกลางคืนก็ไม่มีนะครับคราวนี้เราจะใช้ backup ที่ไหนมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญบ้านเขาก็ลักษณะเดียวกันนะครับเวลาเขาอยู่นะเขาก็มีโซลาร์เซลล์นะที่ใช้นะครับซึ่งก็ใช้ในเวลากลางวันเท่านั้นนะจะมีแบตเตอรี่บางส่วนที่จะเก็บพลังงานไว้ใช้กลางคืนได้ด้วยนะฮะแต่ของเขานี่มันจะมี wind energy พลังลมนะครับที่มีค่อนข้างต่อเนื่องนะฮะไอการที่มีอะไรต่อเนื่องดีแล้วก็ค่อนข้างประมาทนะครับในการที่จะมี backup ก็ไม่ได้ backup อย่างถ้าพูดถึงพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์นะครับจริงๆแล้วต้องมี backup 100% นะฮะ14 ล้านกิกะวัตต์นะครับของ สเปนนะฮะก็ต้องมีพลังงาน มั่นคง จริงๆเราเรียกว่า 99% เลยนะครับคือล้มเหลวได้ 1% เท่านั้นเนี่ยต้องมีพลังงานมั่นคง 100% นะฮะเพราะว่าเรามองเห็นได้ชัดเจนอย่างบ้านเราในกลางวันก็มีพระอาทิตย์กลางคืนก็ไม่มีพระอาทิตย์ของเราพลังงานลมมีน้อยนะเราก็เลยไม่ได้ไปง้อพลังงานลมมากมีมาเสริมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นใครที่ของเราเนี่ยกลางวันใช้พระอาทิตย์กลางคืนก็ต้องใช้ไฟของการไฟฟ้า คราวนี้ถามว่าการไฟฟ้าองค์การไฟฟ้าเขาเดือดร้อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเขาต้องสร้างกำลังไฟเผื่อไว้นะเผื่อไว้ก็ถูกพวกเราโจมตีบ้างนะว่าเผื่อมากเหลือเกินนะตรงนี้แหละครับเป็นส่วนที่ถ้าเรียกว่า เขาจะประมาทไปหน่อยก็คงใช่นะครับไม่ว่าจะสเปนโปรตุเกสฝรั่งเศสบางส่วนด้วยนะฮะฝรั่งเศสเขามีพลังงานนิวเคลียร์มั่นคงมากนะเขาก็ยัง ล้มไปเมืองหนึ่งนะครับแต่เมืองเดียวนะฮะไม่ได้ยิ่งใหญ่อันนั้นเป็นประเด็นสำคัญนะครับว่าระบบ backup มีต้องแข็งแรงต้องใช้ระบบที่แข็งแรงนะครับอย่างบ้านเรานะฮะถ้าพูดถึงระบบ backup นะฮะ จริงๆแล้ว สิ่งที่เราใช้น้ำมันใช้ถ่านหินนี่ไม่ใช่ตัว backup นะครับเราเองเราใช้พลังงานเพื่อการผลิตเราใช้จริงส่วน backup ที่มีผลดีจริงๆนะฮะคือ พลังงานน้ำครับ เราใช้พลังงานน้ำจากประเทศเราเองไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยโบราณก็เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์นะฮะเขื่อนเชี่ยวหลานที่อยู่ภาคใต้นะครับนอกจากนั้นหลังๆนี่เราก็ไปพัฒนาไฟฟ้าในประเทศลาวนะฮะแล้วก็ส่งมาใช้ในประเทศไทยนะครับที่ผมบอกว่าต้อง มีความมั่นคงก็คือว่าเรียกใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะฮะไม่ใช่ว่าจะเรียกใช้ต้องเอา ถ่านหินไปต้มน้ำนะฮะอีก5ชั่วโมงมันถึงจะมาเป็นไฟนะแต่เขาดับตั้ง9ชั่วโมงนะฮะในบางพื้นที่นี่เรียกว่าไม่มีไฟใช้ล่มไปทางไฟฟ้าแล้วก็ล่มไปทั้งระบบ สื่อสารด้วยนะครับมัน รถไฟฟ้านี่ก็ติดอยู่กลางรางเลยนะฮะห้องน้ำห้องส้วมเต็มไปหมดอะไรอย่างนี้นะครับอยู่กัน 6-9 ชั่วโมงอันนั้นก็เป็นปัญหาหนักของเรา backup เรียกใช้ได้เร็วก็คือพลังงานน้ำนะครับบางทีเราใช้ไปเราไม่รู้หรอกครับว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้าภูมิภาคเขาบริการเราอย่างดีนะครับ เวลาเราเกิดไฟไหม้เราเคยเกิดไฟไหม้โรงไฟฟ้าบางปะกงมาแล้วนะครับ
อือฮึ
แล้วโรงไฟฟ้าที่เราใช้แก๊สจากยานาดาเยตากุลนะที่ราชบุรีนะครับ
อืม
ก็เคยถูกระเบิดท่อแก๊สนะฮะ แล้วเราก็ไม่มีแก๊สใช้มาแล้ว
อืม
เราเรียกไฟจากประเทศลาวมาใช้ได้เลยครับ
อืม
อันนั้นคือกำลังสำรองนะฮะกำลังสำรองที่
อืม
เรียกใช้ได้ภายใน5นาทีอันนั้นแหละครับเป็น
อืม
สำคัญมากที่สุดว่า backup นะ backup แบตเตอรี่ก็เหมือน backup มือถือเราเนี่ยครับต้อง
อืม
มีไฟนะ เรียกใช้เมื่อไหร่ก็
อืม
ถ่านจะหมดแล้วนะครับเสียบปลั๊กใช้ได้เลยไม่ใช่ว่าเดี๋ยวไปชาร์จถ่านก่อนอะไรมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นในระบบ กำลังไฟสำรองนะฮะ ของเขาเนื่องจากว่า เขามีทั้งพลังลมนะมีทั้งพลังโซล่านะครับก็คิดว่าเขา backup กันและกันนะ backup กันและกันก็หมายความว่าขาดอะไรก็เอาอีกตัวหนึ่งมาเสริมนะจะซื้อพลังงานนิวเคลียร์จากฝรั่งเศสก็เฉพาะช่วงที่จำเป็นนะครับอันนั้นก็เป็นเวลาไม่การันตีการซื้อฝรั่งเศสก็จะขายให้จำนวนหนึ่งเท่านั้นความจริงเขามีมากพอนะครับของนิวเคลียร์ของฝรั่งเศสนะครับเขาก็จะขายให้บ้างนะขายให้บางจำนวนคราวนี้พอเลยเวลามันล่มลงนี่ที่สำคัญนะฮะเดี๋ยวนี้เราใช้ electronic control หมดนะฮะ ขนาดบางทีนะบางครั้ง backup แบตเตอรี่ที่เราใช้กับระบบ control เสียหายนะฮะไฟมันถูกตัดหมดเลยครับ อันนั้นแหละ
ใช่
เป็นตัวควบคุมนะที่
อืมๆ
backup นะนอกจากจะต้องใช้จากแหล่งไฟที่มั่นคงแล้วนะครับจะต้องมีระบบสายส่งเสริมนะครับ
อืม
ของเรานี่ถือว่าเรื่องไฟฟ้านะเหมือนถนนเลยครับ
อืม
มาตรฐานระดับต้นๆของโลกเลยนะครับ
อืม
อย่างเช่นการประปาเราอาจจะนึกไม่ถึงนะฮะประปานครหลวงเนี่ยครับมีไฟฟ้าจ่ายเข้าสองระบบนะครับ
อืม อืม อืม
ไฟฟ้าจากนครหลวงกรุงเทพนะฮะไฟฟ้าจากนนทบุรีนะครับถ้าหากว่าระบบใดระบบหนึ่งล่มลงเกิดมีปัญหาลงอีกระบบหนึ่งเข้าช่วยได้ทันทีเลยเพราะฉะนั้น
อืม อืม
น้ำประปาเราไม่ขาดแน่นอนนะมีเรื่องทอดบ้างอะไรอย่างนี้นะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับเราเองเรานึกถึงว่าขนาดมาตรฐานสูงๆเหมือนประเทศอังกฤษนะฮะสนามบินฮีทโธรนะครับก็เกิดปัญหามาแล้วนะครับที่ว่าเวลาไฟไหม้โรงไฟฟ้าย่อยของเขานะฮะสถานีจ่ายไฟฟ้าเขาไม่มีระบบ
อืม อืม
backup ที่เรียกว่าเป็น grid เชื่อมโยงกันเป็นใยแมงมุมเนี่ยนะฮะตรงนี้เสียไปเอาตรงนู้นมาวิ่งสายไฟมาจากผมยกตัวอย่างที่บางเขนเนี่ยครับสถานีกรองน้ำบางเขนนะฮะเอาไฟจาก
อืม
นครหลวงเข้าไปใช้นะกรุงเทพไปใช้ถ้าหากว่าไฟจะตกไฟจะอ่อนก็ขอไฟใช้ไฟจากนนทบุรีมาเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ backup นะต้อง มีความมั่นคงแล้วก็ต้องมีระบบส่งที่ เรียกว่าแทนกันและกันได้ด้วยนะครับอันนี้อาจจะพูดยาวไปหน่อยแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่เขาเองเขาจะต้องปรับปรุงขึ้นมาแล้วนะครับคราวนี้ถ้าถามว่าบ้านเราล่ะอย่างที่เรียนนะฮะบ้านเรานี่การฟ้าฝ่ายผลิตการฟ้าส่วนภูมิภาคการฟ้านครหลวงได้เตรียมการไว้ท่านดีแล้วแต่ก็ถูกโจมตีมากหน่อยนะฮะว่ากำลังสำรองเรามากเกินไปนะครับ
เรามีกำลังสำรอง 40% ผมเห็นประเทศญี่ปุ่นมี 5% ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้น เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมถ้ามองอย่างนี้เนี่ย 5%นี่ถูกสุดนะทำให้ค่าใช้จ่ายมันต่ำใช่ไหมฮะ 40%นี่จะแพงแต่ว่า 40%มันก็จะเยอะไปหรือเปล่าครับถ้ามองในแง่ของกำลังสำรอง backup เนี่ยเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม
กำลังสำรองที่ปลอดภัยนะครับ 25% 1 ใน
ครับ
4 นะครับ 1 ใน 4 บวกกับ พลังงานแสงอาทิตย์ เพราะว่าพลังงานสมมุติว่าเราใช้พลังงานอยู่10,000
อืม
เมกะวัตต์นะฮะ
อา
เราก็ต้องมีสำรองอยู่ 2,500 เมกะวัตต์นะครับที่เรียกใช้ได้ทันทีนะเรียกใช้ได้ทันทีไม่ใช่ต้องไปแชร์ถ่านอีกนะฮะ
อาอา
คราวนี้ ถ้าหากว่าเราพัฒนาพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นมา 5,000 เมกะวัตต์เราก็ต้องมี
ครับ
backup อีก 5,000 เมกะวัตต์ด้วยเพราะฉะนั้น การ backup นี่ก็จะมากกว่า 25% ขึ้นมาอีกบ้างนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราต้องพร้อมนะที่จะให้การพัฒนาเราก้าวไปข้างหน้าเป็นโลกสีเขียวด้วยครับ
ครับ ถ้าเรามองในแง่ของ ระบบสำรองที่เรียกว่าแบตเตอรี่ผมเห็นออสเตรเลียเขาทำเนี่ยเป็นทั้งรัฐเลยใช้โซลาร์เซลล์เลยแล้วก็มีสถานีใหญ่ของเทสลาไปลงทุนเนี่ยเป็น backup แบตเตอรี่เลยอันนี้ถือว่าเป็น backup ที่มาตรฐานไหมครับ
ครับใช่ครับตราบใดที่อย่างที่ผมเรียนนะฮะมีการเอาไฟกลางวันไปชาร์จไว้ฮะเขาจะสถานีใต้ดินด้วยนะฮะเพื่อให้เรียกว่ารักษาอุณหภูมิให้ได้ดีด้วยเนี่ยนะครับ
อะฮะ
เราก็สามารถจะเอาเป็น backup แบตเตอรี่นะครับแต่ก็ต้องสมบูรณ์ฮะอย่างที่ผมเรียนว่าไม่ใช่
ใช้ทันทีใช้ได้ทันที <chuckles>
มีเหตุ นะต้องมีพลังงานอยู่เสมอแล้วก็ต้องฝึกใช้อยู่เสมอด้วยฮะต้องมีการซ้อมเหมือนกับเราซ้อมดับเพลิงปีละครั้งเนี่ยครับ
ครับ
ปกตินะเราจะมีซ้อมใช้เดือนละครั้งนะครับเดือนละครั้งที่จะเรียกว่าเอากำลังสำรองเข้ามาใช้นะเพื่อให้เวลาเกิดเหตุจริงก็สามารถใช้ได้ทันควันนะฮะ
อืม ครับ อา
กำลังสำรองนะฮะนอกจากแบตเตอรี่สำรองนะครับเรายังมีถ้าพูดถึงไฟฟ้าพลังน้ำนะครับ เราก็มีไฟฟ้ากำลังสำรอง
ครับ
อย่างเช่น ที่โคราชเนี่ย
อา
โคราชเขื่อนพระเพลิงเนี่ยครับเรามีอ่างเก็บน้ำอ่างบน
อา
นั่นคือแบตเตอรี่สำรองเลยครับเวลาไฟเหลือใช้เราสูบน้ำขึ้นไปเก็บเป็นเนื้อน้ำ
เออ เออ
นะ
เออ
เวลา มีคนใช้แย่งกันใช้ไฟมากเขาก็เอาเนื้อน้ำนะลงมาปั่นไฟขายนะฮะอันนั้นก็เป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นการบริหารจัดการ backup อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ
คือแทนที่จะใช้แบตเตอรี่ก็ใช้เป็นอ่างเก็บน้ำแทน
เป็นอ่างเก็บน้ำนะเป็นการอ่างเก็บพลังงานไว้แบตเตอรี่ก็เก็บพลังงานฮะเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับแต่ว่าอ่างบนนะอ่างบนของอ่างเก็บน้ำลำพะเพลิงนะครับอันนั้นเป็นเหมือนแบตเตอรี่เลยครับ
ปกติแล้วโซลาร์เซลล์เนี่ยมันมีการชาร์จไฟกลางวันเนาะเราแทนที่เราจะเอาไฟที่จากโซลาร์เซลล์เนี่ยเข้าไปในแบตเตอรี่เราก็เอาไปปั่นไฟเลยเอ๊ยไปปั่นน้ำเลยปั่นน้ำขึ้นไปเก็บข้างบน แล้วพอกลางคืนเราก็ปล่อยน้ำลงมาใช้เลยอย่างงี้ถือว่าเป็นกำลังสำรองไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องเลยฮะ
อืม
เอากำลังที่มีเหลือนะครับ
อืม
ปกติกำลังที่เราเหลือจะไปอยู่หลังเที่ยงคืนนะฮะประมาณหลัง4 ทุ่มนะฮะเราจะกำลังที่เหลือหลัง4
อา
ทุ่มเนี่ยสูบน้ำไปไว้อ่างบนเขื่อนลำพะเพิงนะครับสูบน้ำไปไว้อ่างบนเขื่อนภูมิพลนะฮะสูบน้ำไปไว้อ่างบนของเขื่อนศรีนครินทร์ไม่ได้มีที่เดียวนะครับผมยกตัวอย่างที่ว่าเราอาจจะมองเห็นที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคองชัดเจนหน่อยนะเพราะว่ามีถนนวิ่งผ่านถนนไม่ได้วิ่งศรีนครินทร์เราเลยไม่รู้นะครับว่ามีการสูบขึ้นไปเก็บด้วย
อา อ๋อ เออ อ๋อ
อย่างที่ธานีพูดเลยครับว่าพลังงานช่วงไหนเหลือนะฮะสมมุติว่ากลางวันเขาก็พยายามทำ floating โซล่าลอยน้ำนะฮะ เอาโซล่าลอยน้ำนะสูบน้ำขึ้นไปเก็บที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์นะครับแล้วพอกลางคืนก็ปล่อยน้ำลงมากลางคืนนี่เขาจะไม่ปล่อยตอนดึกนะฮะก็ปล่อยประมาณ 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มก็คือตอนที่เราแย่งกันเปิดแอร์ใช้ไฟนี่แหละครับ
เออ อืม
ก็เป็นช่วงเวลานะเป็นช่วงเวลาที่การจัดการครับ
สถานที่ที่จะทำอย่างนี้ได้มีเยอะนะในประเทศไทยผมว่านะที่มีอ่างเก็บน้ำอยู่บนดอยอะ แล้วก็สูบน้ำจากข้างล่างขึ้นไปเก็บนี่ผมว่าเออตรงนี้น่าสนใจแล้วมันไม่ต้องลงทุนเยอะมากมันเหมือนกับมีแบตเตอรี่เก็บไว้ไม่ต้องไปสร้างแบตเตอรี่เราก็ใช้วิธีการคือถังเก็บน้ำเป็นแบตเตอรี่ไปอันนี้น่าจะส่งเสริมให้มีการใช้เยอะๆในประเทศไทยนะฮะโดยเฉพาะบนดอยอะไรพวกนี้
ก็จะมีอยู่เรื่องการใช้พื้นที่ซึ่งพื้นที่บนดอยก็จะเป็นที่พื้นที่ป่านะครับถ้าหากว่าเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ก็เป็นที่จะต้องอนุรักษ์ไว้นะฮะแต่เราต้องมาชั่งตวงวัดกันแล้วนะครับว่าถึงวันนี้นะพื้นที่อนุรักษ์นะเรากำหนดได้ไหมว่าถ้าหากว่าเราใช้เป็นแบตเตอรี่สำรองเป็นอ่างเก็บน้ำสำรองนะจะต้องอนุรักษ์พื้นที่โดยรอบให้เขียวขจี
อ๋อ ครับ
ให้มันดี
เออๆๆเออ
กว่าเขตอุทยานอีกก็ได้นะทำได้อยู่ที่ว่ากำหนด
เออ ทำได้มีน้ำมันมีน้ำสุน้ำมาใช้ได้อืม
ครับกำหนดเพื่อให้เป็นสถานที่เก็บน้ำสำรองเอาไว้ปั่นไฟครับ
อืม อืม
ตอนนี้กำลัง
โครงการนี้น่า
อยู่ที่เขื่อนจุฬาภรณ์นะเขื่อนจุฬาภรณ์อยู่ที่
อืม
ชัยภูมิครับ
อืม
กำลัง
ครับ
ศึกษาเพื่อหาหนทางทำแบบนี้เหมือนกันนะฮะแต่อย่างที่ศรีนครินทร์ภูมิพลกับที่ลำพะเพลิงนั้นทำไปแล้วนะฮะใช้อยู่ทุกวันครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร